โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาจัด tier list พลังความสามารถของผู้รอดชีวิตในเกม PillarChase2 นะครับ โอเค แล้วก็อธิบายด้วยนะ ก็ตอนนี้ฝนตกก็อาจจะมีเสียงฝนแทรกเข้ามานะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ โอเค ไปเลยไปเลย อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือ Taskmaster Taskmaster เนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้มันดีมากเลยนะครับ ก็คือความสามารถของมันเนี่ยเมื่อใช้งานแล้วเนี่ยคุณจะสามารถมองเห็น quest ทั้งหมดที่อยู่ใน map ได้นะครับ ก็คือถ้าเรายังเหลือ quest ไหนแล้วเราหาไม่เจอเนี่ยกด skill นี้มันก็จะมองเห็นเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมว่าเป็น quest ที่ดี เป็นพลังที่ดีมาก แล้วก็เป็นพลังเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ผมให้ A A เลย Six Sense Six Sense นี่ก็คือเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยคุณจะสามารถมองเห็น ก็คือมันจะปล่อยออร่ามารอบๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามี monster อยู่ในระยะออร่านั้นนะครับ คุณจะสามารถมองเห็น monster ตัวนั้นได้นะครับ ก็คือมันต้องปล่อยออร่ามารอบๆ แล้วก็เห็น monster ซึ่งไอออร่าถามว่ากว้างไหมไม่กว้างนะครับแม่งเล็กมาก และที่สำคัญเลยคือแม่งเห็นสั้นมากๆครับ คือในคลิปที่ผมเล่นเนี่ยคือแบบโอ้โหไอ้เหี้ยคือ monster มันต้องไล่อะ monster ต้องไล่เลยเว้ยถึงจะสามารถมองเห็นได้อะคือระยะมันสั้นขนาดนั้นเลยเว้ยผมรู้สึกว่าแบบมึงจะทำไปทำไมอะมึงเห็นระยะสั้นขนาดนั้นคุณไม่เอาไฟฉาย เชื่อปะผมใช้ไฟฉายอะเปิดมองทางแม่งเห็นง่ายกว่าใช้อันเนี้ย อันนี้คือแม่งแบบไม่มีประโยชน์เลยพูดตรงๆใช้อะไรไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นผมให้ไปเลย Six Sense มึง F ไปนะครับ <laughs> กากชิบหายเนี่ยต่อไป Revive Revive เนี่ยก็คือเมื่อคุณใช้งานเนี่ยนะครับก็คือมันจะทำการกลับไปในจุดเดิมที่คุณเดินมานะครับผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเนาะไอ้ตรงขีดๆนะมันจะนับเวลานะครับ เมื่อมันเริ่มนับเวลาปุ๊บเนี่ย7วินะมันจะนับเวลาถอยหลังไปเรื่อยๆจนหมดใช่ไหมครับในระยะเวลานั้นนะถ้าเกิดว่าคุณทำการกดนะความสามารถเนี้ยมันจะทำการกลับไปจุดเดิมที่มันนับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เข้าใจใช่ไหมเข้าใจไหมเนี่ยนะครับ ผมว่าถ้าคุณเห็นภาพก็น่าจะพอเข้าใจได้อยู่นะครับโอเค Revive เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างดีนะข้อเสียของมันเลยคือเมื่อใช้ไปแล้วนะมันจะหมด stamina นะครับก็มันก็อาจจะแย่นิดหน่อยนะแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดว่าใช้ใน map ที่มันค่อนข้างซับซ้อนแบบเส้นทางค่อนข้างแบบเยอะแบบด่าน Five Nights หรือว่าด่าน dungeon ผมว่า Revive ดีมากนะเพราะฉะนั้นผมให้A อันหนึ่งนะอาจจะดีกว่า Task Manager สักหน่อยโอเคต่อไป parry parry เนี่ยก็คือเมื่อคุณใช้ความสามารถเนี่ยมันจะสามารถ parry การโจมตีได้ basically มันคือมึงเป็นเกตนะครับ parry stance เนี่ยนะก็คือคุณจะกลายเป็นเกตจาก Forsaken นะครับก็คือเมื่อ parry ปุ๊บเมื่อคุณใช้ skill เนี่ยคุณจะยืนนิ่งๆไว้แล้วก็คางมือขึ้น ถ้าเกิดว่า monster ทำการตีธรรมดาย้ำว่าตีธรรมดานะถ้าเกิดว่าใช้ skill parry ไม่ได้นะต้องตีตีธรรมดาเท่านั้นนะเมื่อ monster ตีธรรมดานะครับมันจะถูกผลักออกนะแล้วก็กระเด็นแล้วก็เสีย stamina นะครับแค่นั้นเลยนะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ parry นี่ผมว่าก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันก็ใช้ยากนิดนึงครับแต่ว่าผมมองว่ามันก็ยังดีอยู่แต่ว่าสิ่งที่ผมมองว่า parry มันแย่นะก็คือแบบตอนที่ monster ถูกผลักออกอะมันผลักออกแป๊บเดียวเองไม่แบบ คือเอาง่ายคือมันก็ช่วยแต่มันช่วยไม่ได้มากเท่าที่ควรอ่ะ <laughs> ผมเลยรู้สึกว่าก็อาจจะดีแต่ผมให้ B แล้วกันโอเค parry ต่อไป Beacon Beacon เนี่ยก็คือ เมื่อคุณใช้ความสามารถเนี่ยไม่ใช่ใช้เนี่ยมันเป็นเหมือน skill ติดตัวเว้ยคุณไม่จำเป็นต้องกดอะไรเว้ย ก็คือความสามารถเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถูกโจมตีเนี่ยตัวของเราจะก็คือเมื่อเราได้รับ damage จาก monster ตัวของเราจะแสดงออร่าออกมาเว้ยแล้วผู้รอดชีวิตทุกคนใน map นะครับจะเห็นออร่าของเรานะครับแบบตามภาพเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมว่าอันนี้ค่อนข้างดีเป็นความสามารถเดียวเลยที่แบบใช้กับทีมได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยดีอยู่นะแต่ว่า มันก็ไม่ได้สุดยอดขนาดนั้นนะแค่เห็นออร่านะ ให้ B แล้วนะ ดีกว่า parry นิดหน่อยผมสำหรับความรู้สึกผมนะInvisible ไม่ใช่ดิ in ใช่ invisible นั่นแหละ invisible เนี่ยก็คือเมื่อคุณใช้ความสามารถ ไม่ใช่ใช้ความสามารถนี่แหละคือมันเป็นเหมือน passive ติดตัวไป invisible เนี่ยก็คือเมื่อเราทำการถูกโจมตี เราจะไม่ได้รับ damage นั้นเว้ยแล้วมันจะทำการ cooldown skill จะทำการ cooldown นะครับเอาง่ายคือเหมือนคุณได้รับ damage คุณจะสามารถหลบ ไม่ใช่หลบดิความเสียหายครั้งแรกที่คุณโดนรับไปอ่ะมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็คือคุณจะไม่เจ็บนะครับ ได้แค่ครั้งหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งหลังจากนั้นจะไป cooldown นะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งให้คุณใช้งานได้อีกครั้งนึงนะประมาณนี้นะครับสำหรับ invisible นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือเมื่อใช้ไปแล้ว เมื่อคุณแบบ ได้รับ damage ไปแล้วใช่ไหม มันจะ ในภายหลังอ่ะมันจะ ไฮไลท์ตัวเราให้กับ monster ให้เราให้เห็นด้วยนะครับ ก็คือ monster จะเห็นตัวเราในภายหลังนะถ้าเกิดว่าเราใช้ความสามารถนี้ไปแล้วนะครับ ผมมองว่าความสามารถนี้มันดีมากนะครับเมื่อเจอกับตัวที่ตีแรงๆ เช่น Uncle Sam MX อะไรพวกนั้นพวกวันพวก two shot ได้อะพวกที่สามารถแบบตีสองทีตายอะแต่ถ้าทางกลับกันอะถ้าไปเจอพวกตัวที่แบบ ตัวแบบตีเล็กน้อยๆเช่นไอเนี่ยไออันนี้เลยเว้ยผมรู้สึกว่ามันจะแย่มากถ้าเจอ Vapor เพราะ Vapor มีกระดูกใช่ไหม คือไม่ว่า damage อะไรมันนับหมดเลยนะเว้ยรวมถึง damage กระดูก Vapor แล้วคุณเข้าใจไหมว่า damage กระดูก Vapor มันน้อยมากเว้ยมันแค่เกาะหน้าแบบแล้วก็ลด damage ได้เดียวอ่ะเออนั่นแหละ มันรับ damage แค่ครั้งเดียวแค่นั้นเลยเว้ย ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดว่ามันสามารถกำหนดได้ว่าจะรับ damage เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าโดน damage เข้ามาครั้งเดียว50เนี่ยมันจะไม่รับอะไรประมาณเนี้ย จะบล็อกได้หนึ่งครั้ง ผมว่าอันนี้ดีนะ อันนี้ดีถ้าเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่ามันจะไม่ดีถ้าเกิดว่าเจอพวกตีเบาๆนะครับเพราะว่ามันแบบไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ อันนี้ก็ดีนะผมว่าอ๋อผมให้ A เลยเว้ย ไม่ A ผมว่าดีกว่า Prime Major อยู่แต่ว่า Revive ดีกว่า A นะ Energy Blast Energy Blast เนี่ยผมรู้สึกว่า เมื่อใช้ความสามารถเนี่ยคุณจะวิ่งเร็วขึ้นมากๆนะครับแต่หลังจากที่คุณวิ่งไปสักพักแล้วคุณจะหมด stamina เลยนะครับจากนั้นคุณก็จะเหนื่อยด้วยนะครับก็คือแบบวิ่งไม่ออกนะครับ แต่ว่าตอนที่คุณกดใช้เนี่ยมันจะเร็วมากๆคือแบบไม่มี monster ตัวไหนเร็วเท่าตอนเราใช้ Energy Blast เลยนะครับมันดีดีตรงนี้แหละนะครับแต่ข้อเสียก็คือนั่นแหละครับไม่มี stamina นะครับ ก็คืออันเนี้ยถ้าเกิดว่า monster มันดันตามมาถูกทางนะครับคือมึงตายแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่า monster มันตามมาไม่ถูกทางว่าเราวิ่งทางไหนเนี่ยอันนี้จะดีมากนะครับ ผมว่าอันนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับดีเหมือนกันนะA ดีกว่า Invisible เยอะแต่ผมมองว่า Revive ดีดีสุดในพวกนี้นะสีตอนนี้เนี่ย แล้วก็ Duplicate นะครับ Duplicate เนี่ยก็คือการแยกร่างนะครับแบบสร้างร่างเงาร่างปลอมอะแล้วก็เดินไปนะเว้ย อันนี้นี่ ผมให้ C ว่ะโอเคความสามารถมันคือสร้างร่างเงาสร้างร่างปลอมแบบไปด้านหน้าแค่นั้นเลยนะไม่มีอะไรมากนะครับสาเหตุที่ผมให้ C นะเพราะว่า คือบางครั้งร่างปลอมมันดูง่ายมากเลยเว้ยคือหนึ่งเลยมันจะเดินตรงแบบตรงแบบตรงเรียบไปเลยอะคือแบบ คือตามตรงในเกมเนี่ย sur ส่วนมากเขาไม่เดินตรงเรียบขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วก็สองเลยนะคือร่างปลอมบางครั้งแม่ง bug แม่งเดินติดนู่นนี่นั่นบ้างล่ะเดินแบบ สะดุดล้มจมดินบ้างล่ะนะครับก็คือมันมองง่ายอะมันมองออกนะว่าเราเป็นแค่ร่างปลอมนะเพราะฉะนั้นก็ C นะครับแล้วคือเข้าใจไหมว่าแบบมันไม่มี sur คนไหนในเกมนี้มันวิ่งเข้าใส่ฆาตกรหรอกใช่ไหมยกเว้นว่ามึงจะเป็นร่างปลอมอ่ะเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าแม่งมองง่ายไปหน่อยครับให้ C นะ แล้วก็ Double Down Double Down เนี่ยเป็นเหมือน passive นะก็คือ เมื่อเราทำการใช้ item อะไรก็ตามนะถ้าเกิดว่า item นั้นนะครับใช้จนหมดเช่นกล่องพยาบาลใช้หมดหรือว่า flashlight เนี่ยใช้หมดนะครับมันจะมีโอกาสที่ item นั้นนะจะกลับมาใหม่ในกระเป๋าของเรานะครับก็คือมันมีโอกาสที่ item นั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าใช้หมดไปแล้วนะครับแต่ว่าโอกาสเนี่ยนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะไม่กลับมาด้วยนะครับก็คือ มันแบบ มันเป็นไปได้ที่จะไม่กลับมาหรือจะเป็นไปได้ที่กลับมาก็ได้อะ <laughs> แบบแม่งสุ่มอะเอาง่าย โอเคเพราะฉะนั้นผมให้อันนี้ผมให้ ตามตรงว่าผมให้ C เดี๋ยวอันนี้ คือเข้าใจไหมว่าด้วยความที่ว่า item ในเกมนะทั้ง flashlight ทั้งของพยาบาลถ้าเรา save ดีๆอ่ะมันก็ไม่หมดอยู่แล้วเว้ยในเกมนั่นอ่ะ flashlight นี่คือถ้าเกิดว่าคุณ save ดีๆเนี่ยคุณสามารถใช้ได้ทั้งเกมเลยนะเว้ยและคือใน PillarChase2 อัปเดตมาใหม่เนี่ยนะปรับมาใหม่เนี่ย item พวกที่แบบใช้แล้วหมดเช่นกล่องพยาบาลหรือไฟฉายเนี่ยมันหายากกว่าเดิมมากนะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเจอพวกอะไรแบบนั้นอ่ะมันค่อนข้างยากผมรู้สึกว่า Double Down ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเนี่ยคือบางตาเนี่ยคุณไม่ได้ใช้เลยเว้ยแบบ ไม่มีประโยชน์โอเค แล้วก็ Cloaked นะครับ ความสามารถต่อมาก็คือ Cloaked Cloaked เนี่ยก็คือเมื่อคุณใช้งานแล้วนะครับคุณจะทำการล่องหนได้เว้ยแต่ในระหว่างที่คุณล่องหนเนี่ยคุณจะไม่สามารถวิ่งได้นะ คุณจะเดินได้อย่างเดียวแล้วไม่สามารถใช้ item ได้ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อคุณล่องหนเนี่ยนะครับตัวของคุณเนี่ย มันจะแบบยังไงล่ะ มันก็วิ่งไม่ได้แล้วแหละมันก็ล่องหนก็คือหายไปเลยนะครับแต่ว่าเวลาเราล่องหนเนี่ยมันจะยังส่งเสียงได้นะก็คือมันจะยังมีเสียงอยู่ถ้าเราเจ็บมันก็ยังมีเสียงเจ็บถ้าเราเดินมันก็ยังมีเสียงเดินอยู่นะเว้ยโอเค ครับผมว่าอันเนี้ยเนี่ย ค่อนข้างดีนะก็คือล่องหนเนี่ยมันล่องหนได้6วินะแล้วก็กลับไป cooldown นะอันนี้ก็มันก็ดีอยู่นะแต่ว่าแบบ คือบางครั้งมันดีเฉพาะกับพวก monster ที่แบบ ไม่มีความสามารถในการมอง sur คุณรู้ไหมCloaked อ่ะต่อให้คุณล่องหนแล้วถ้าเกิดว่า monster ใช้ความสามารถในการมอง sur เช่นแบบเอานี่ใช้ skill มอง sur Springtrap ใช้Phantom เนี่ย มันก็ยังเห็นเหมือนเดิมเลยเว้ยเห็นออร่าเหมือนเดิมอยู่มันจะเห็นออร่าขึ้นมานะถึงเราจะล่องหนแล้วก็ตามนะเพราะฉะนั้นมันจะดีเมื่อเราไปใช้กับพวก MX หรือว่าพวกที่แบบไม่มีความสามารถในการมอง sur และที่สำคัญเนี่ยตอนใช้คุณต้องอยู่นิ่งๆนะเว้ยถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่นิ่งเนี่ยมันจะได้ยินเสียงเดินเว้ยมันจะรู้ว่าเราอยู่ไหนครับโอเค ก็B แล้ว ต่อมานะครับ Clarity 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 ก็คือมันเป็น passive ถ้าเกิดว่าเรานะมี stamina เต็ม100อยู่นะเราจะสามารถมองเห็นระยะได้กว้างยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ดีอันนี้คือดีมากๆนะครับ ผมพูดเลยว่าอันนี้โคตรแจ่มนะครับ ก็คือไอ้ clarity เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรา ยืนเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ยืนเฉยๆถ้าเราเกิดว่าเราเดินหรือว่ายืนเฉยๆเนี่ย เราจะมองเห็นได้ไกลมากเลยแล้วในเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราผู้รอดชีวิตเนี่ยมองเห็น monster ได้ก่อนคือบอกเลยว่า easy เลยชนะได้ง่ายมากนะครับ แล้วคือไอ้ความสามารถมันทำให้เรามองเห็น monster ได้ก่อนเร็วมากๆครับ แล้วสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันดีมากเลยนะเว้ยอันเนี้ยคือแบบมันคือการมองไกลได้อะมองไกลๆได้อะ เราจะเห็น monster ได้นะถ้าเกิดว่าเป็นด่านกว้างๆมองไกลๆได้โอ้โหสุดยอดอันเนี้ยอันนี้ดีมากเลย ผมให้ S เลยนะครับข้อเสียมันมีแค่ อันนั้นแหละนะครับข้อเสียของมันมีแค่ไอ ถ้าเกิดว่า เราวิ่งหรือว่าเรา stamina หมดนะครับมันจะใช้ความสามารถไม่ได้นะเราต้อง stamina เต็มนะถึงจะสามารถใช้ได้นะโอเค แต่ผมรู้สึกว่าเปลี่ยนใจว่ะ revive ขึ้นไป S แล้วกันนะrevive ดีมากเลยผมรู้สึกเลย แล้วก็ต่อมานะ break free break free นี่ก็คือเมื่อคุณกระดูกหักนะครับกระดูกแตกนะคุณจะสามารถวิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วแบบอารมณ์เหมือนแบบ sprint อะ <laughs> รู้จักไหม sprint Dead by Daylight อะนั่นแหละคุณจะวิ่งเร็วเพิ่มขึ้นนะเป็นระยะเวลาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็หมดแค่นั้นเลยไม่มีที่อะไรแล้วนะ break free นี่ <laughs> คือตามตรงว่า break free ไม่ค่อยได้มีประโยชน์เท่าไหร่เพราะหนึ่งเลยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวสองเลย monster บางตัวในเกมมันไม่ทำกระดูกหักนะอย่างเอ็มเอ็กเนี่ยคือมันเหยียบ2ทีเนี่ยกระดูกไม่หักนะเว้ยมึงตายเลยนะเหยียบ2ทีไม่หักแม่งตายเลยครับเข้าใจไหมว่าเงื่อนไขมันต้องกระดูกหักอะแล้วบางครั้งเนี่ย monster บางตัวมันฆ่าเราโดยที่กระดูกเราไม่ต้องหักด้วยซ้ำมันก็ฆ่าเราได้แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าแบบ ไปอยู่กับเพื่อนไหมF เนี่ย ไม่ค่อยมีประโยชน์ว่ะคือเอา energy blast ไปดีกว่าถ้าเกิดคุณอยากวิ่งเร็วน่ะ energy blast ดีกว่าเยอะต่อมานะครับ explode นะครับ ก็คือระเบิดนะครับถ้าเกิดว่าใช้ความสามารถเนี่ยตัวคุณจะกลายเป็นระเบิดมันจะมีเสียงติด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 แล้วเมื่อคุณระเบิดอ่ะ monster มันจะตาบอดนะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้ความสามารถอะไรได้บวกกับ monster จะ stamina หมดเลยทันทีนะครับถ้าเกิดว่า monster โดนระเบิดนะมันจะกลายว่าเมื่อคุณใช้ความสามารถเนี่ย monster จะกลายเป็นว่าต้องวิ่งหนีคุณนะครับ แต่ก่อนที่ monster วิ่งไล่นะอันนี้ monster วิ่งหนีแต่ข้อเสียก็คือคุณใช้ปุ๊บคุณตายนะครับคุณจะตายไปด้วย เว้ยอันนี้มันเหมือนพีชีพอ่ะ คุณน่าจะอันนี้มันค่อนข้างดีในแบบค่อนข้างคล้ายกับของเบคอนอ่ะก็คือแบบ ช่วยเพื่อนช่วยทีมอ่ะประมาณนั้นนะให้แบบถ่วงเวลา monster นะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรากำลังจะตายเนี่ย monster เราก็กด skill เนี่ยนะครับ monster พอมันฆ่าเราปุ๊บมันติดแอนิเมชันฆ่าใช่ไหมล่ะนั่นแหละมันก็จะโดนระเบิดระหว่างนั้นไปด้วยนะครับ ผมว่าอันนี้แม่งมีมแบบมีมสัสๆเลยอันเนี้ยมีมชิบหายเลยอันเนี้ย ผมให้ C แล้วกันนะอันนี้ C โอเคต่อมาก็ สไลด์นะครับ Mega Slide นะครับ ไม่ Mega Slide หรือว่า Super Slide ช่างมันไอ้อันเนี้ยก็คือไม่ใช่ความสามารถเนี้ยคุณจะสามารถสไลด์ได้ไกลยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมาแล้วครับ แต่อันนี้ตามตรงนะอันนี้ก็ดีกว่าที่คิดอยู่นะดีค่อนข้างดีเยอะครับผมให้อันนี้อยู่ที่ B โอเค ก็ตามนี้นะครับสำหรับ tier list ความสามารถทั้งหมดแล้วก็อธิบายความสามารถบวกกับภาพนะผมไม่แน่ใจว่าผมอธิบายให้เข้าใจได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครงงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับแต่ก็ผมก็อธิบายตามที่ผมเข้าใจนะโอเคแล้วก็อันนี้ก็เป็น tier list สำหรับ ทั้งหมดนะครับความสามารถทั้งหมดที่ผมเล่นในเกม Forsaken นะครับเอ้ยโอ้ยเล่น Forsaken บ่อยกันแล้ว PillarChase PillarChase นะครับโอเคก็มีตามนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนี้แหละนะใครคิดเห็นยังไงหรือว่าไอตัวนี้ควรไปอยู่อันนี้ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าอันไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่สำหรับผมก็ตามนี้นะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับบาย